จ้า คลิปนี้ก็เอาควายมาให้ดูนะคะ หากินแบบธรรมชาติค่ะ ปล่อยแบบตามธรรมชาติเด้อจ้า มีควายแม่ลูกนะคะ นี่มีมีควายวัยเด็กด้วย แล้วทีนี้จะมีควายเผือกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูควายเผือกด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆ ใครไม่เคยเห็นนะคะ ตอนนี้ควายก็เริ่มจะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เขารณรงค์ให้ ประกวดควายงาม เพราะว่าอยากให้คนเลี้ยงควายเยอะๆนะคะเนี่ยเอาไว้กินหญ้าเห็นไหมคะ นี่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 มีควายเผือกด้วยค่ะ เพื่อนๆ มาดูอันนี้ควายดำนะคะ อันนี้จะเป็นควายเผือก ควายควายเผือกค่ะ นี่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  นี่นี่ค่ะ สีมันจะเป็นเหมือนฝรั่ง สีขาว แมนบอกค่ะมันเป็นควายเผือกเลยเนาะ เอาเอาพอแม่มันเผือกบอกค่ะ
พอมันช่วยยายเจนน่ะนะ
อ๋อ นี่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 ค่ะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้ไม่ใช่วัวได้นี่มันเป็นควายได้ค่ะนี่นะเขาเรียกควายเผือก นี่ อยู่กับฝูงมัน
จับภาพได้อยู่บอกใกล้ๆเถอะ
นี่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  เออ ควายเผือกค่ะเพื่อนๆ นี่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  เห็นไหมนี่ โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่เห็นไหม มาเข้ามาใกล้ๆมากำลังเล็มหญ้านะคะ นี่ เอาวิถีชีวิตของ การเลี้ยงควายบ้านๆแบบบ้านๆมาฝากกันนะคะ ดูสิ นี่ควายเผือกจริงๆนะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ หญ้าก็จะแก่หน่อยนะคะนี่นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆควายเผือกค่ะ เอาความน่ารักของลูกๆควายมาให้ดูนะคะ มีจุบันหกเจ็ดตัวค่ะ ตอนนี้ควายก็กำลังจะเดินเข้าคอกนะคะเพื่อนๆ นี่ ไปแล้วไปแล้ว นี่ควายเผือกค่ะ นี่ควายเผือกค่ะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะเห็นไหมอีกตัวตัวนั้นจะสีดำแต่ว่าตัวนี้จะสีขาวไม่ใช่วัวนะคะเป็นควายค่ะฝูงควายค่ะนู่นไปแล้ว เดินกลับบ้านแล้ว นู่นเดินกลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็กำลังจะตามไปค่ะ ควายเผือกเราก็กำลังจะตามไปนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะตามไปทำคลิปควายเผือกกัน น่ารักมากเลยค่ะน้องน่ารักมากเลยเนี่ยเห็นไหมแตกจากฝูงแล้วเนี่ย กำลังเล็มหญ้าอยู่ ควายเผือก ควายเผือกนะคะเพื่อนๆเอาทำไมไม่ไปกับเพื่อนล่ะควายเผือกน่ะ ไปเร็วๆเร็วๆเพื่อนเขากลับแล้วเด้อ เพื่อนเขากลับแล้วนะจ๊ะ